โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเปือ อำเภอเชียงกลาง จังหวัดน่าน มีประชาชนในเขตความรับผิดชอบกว่า 5,000 คนใน 10 หมู่บ้าน ปัญหาสุขภาพในพื้นที่อันดับหนึ่ง คือโรคความดันโลหิตสูง ซึ่งมีสาเหตุหลักมาจากการบริโภคอาหารเค็มจัด ผงชูรส และการดื่มสุรา ตั้งแต่ปี 2556 โรงพยาบาลเชียงกลาง จึงมีนโยบายส่งต่อผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูงให้ที่นี่ดูแลต่อ
ระบบหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าเนี่ยนะครับสิทธิประโยชน์ต่างๆเนี่ยเราเน้นประชาชนต้องได้รับบริการที่ถูกต้องครบถ้วน ตั้งแต่ส่งเสริมรักษาป้องกันและก็ฟื้นฟูก็คือดูตั้งแต่ยังไม่เป็นโรค แล้วก็แต่ละที่เนี่ยก็จะมีวิธีการต่างๆ ที่จะกระตุ้นให้ประชาชนในพื้นที่เนี่ยมีสุขภาพแข็งแรง
เมื่อวิเคราะห์แล้วว่าวิธีที่จะแก้ปัญหาสุขภาพของประชาชนในพื้นที่ ควรเริ่มต้นที่อาหาร โครงการอาหารปลอดภัยจึงเกิดขึ้น เป็นการทำงานเชิงรุกในการต่อสู้กับปัญหาโรคความดันโลหิตสูง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเปือ อำเภอเชียงกลาง จังหวัดน่าน ได้ออกไปให้ความรู้แก่ประชาชนในหมู่บ้าน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อปรับพฤติกรรมการประกอบอาหาร เช่น การจัดเตรียมสถานที่และสิ่งของต่างๆ ให้สะอาด ถูกหลักอนามัย ใช้การนึ่งหรือต้ม ซึ่งเป็นวิธีที่ทำกันมาตั้งแต่ดั้งเดิม แทนการย่างและการทอด ซึ่งต้องใช้น้ำมัน พร้อมเปลี่ยนพฤติกรรมการกินด้วยการลดหวาน มัน เค็ม และผงชูรส
โครงการอาหารปลอดภัยได้เริ่มดำเนินงานมาตั้งแต่ปี 2553 ย่างฮือหันความร่วมไม้ร่วมมือของเจ้าบ้านและก็ทุกภาคส่วนมารวมกันคิดว่าเขาน่าจะมีการจัดทำเมนูสุขภาพของตำบลเฮาโดยเมนูนั่นก็จะเน้นในเรื่อง ผักหนักนะเจ้าแล้วก็ลดอาหารพวกเนื้อสัตว์ลง
ตั้งแต่มีโครงการอาหารปลอดภัยนี่ทำให้บ้านเฮานี่คนที่มีความดันเบาหวานนี่ลดลงขนาดนักเจ้าสุขภาพดีขึ้นเนาะบ้านข้างเคียงก็มาหันว่าดีก็เลยเนี่ยทั้งหมด15หมู่บ้านเลยเจ้าเดี๋ยวนี้
เขาจะทำเมนูอาหารสุขภาพของตำบลเขาเนี่ยเป็นรูปเล่มซึ่งก็จะได้แจกไปทุกหมู่บ้านแล้วนะเจ้าเมนูในนี้ก็จะเป็นเมนูอาหารที่หาง่ายในพื้นที่ของเขานะเจ้าเป็นเมนู
บริการเชิงรุกเนี่ยมันมีหลายอย่างนะครับ เช่น ไปตรวจสุขภาพเบื้องต้น แล้วก็คัดกรองคนไข้ที่มีภาวะเริ่มจะเป็นโรคเรื้อรังก็มีการไปแนะนำการทานอาหารแนะนำการดูแลตัวเอง บริการอย่างนี้ก็เป็นบริการเชิงรุกที่ทางพื้นที่มีบทบาทอย่างมากขึ้นในปัจจุบันในการดูแลสุขภาพของประชาชนครับ